ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชและคณะ ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวาง อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นหนึ่งใน 21 แห่งของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ที่ถือกำเนิดขึ้นจากพลังศรัทธาของเหล่าพสกนิกร ตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีความห่วงใยในสุขภาพอนามัยของราษฎร โอกาสนี้องคมนตรีได้มอบถุงของขวัญพระราชทานแก่ผู้แทนผู้ป่วย ที่ประชุมยังได้รายงานการดำเนินงานและความก้าวหน้าของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวาง รวมถึงแผนยุทธศาสตร์ในการพัฒนาโรงพยาบาล เพื่อสนองตอบความต้องการของประชาชนในพื้นที่ หลังจากนั้นได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้สูงอายุ ที่ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลฉวาง ให้ดูแลสุขภาพของผู้สูงวัยในชุมชน และยังได้นำสมุนไพรมาปรับใช้ในการดูแลสุขภาพ ตามศาสตร์แพทย์แผนไทย และยังมีกิจกรรมการผลิตสมุนไพรแปรรูปชนิดต่างๆ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลฉวางทำร่วมกันอย่างต่อเนื่อง